เธอไม่ใช่ชาวไซย่าแต่ถึงแบบนั้นเขากลับมีพลังที่สามารถระเบิดออกมาเพื่อวาร์ปได้ ย่า <laughs> น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ทุกคนอยากให้จับมาร่วมปาร์ตี้แบบ 8 มากที่สุดนะฮะ และที่สำคัญนะฮะ วันนี้ไม่มีสุ่มดวงชะตาอะไรทั้งนั้น ทุกคนโดนจับใส่อิฐแดงกันหมดเลย <laughs> ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วถึง ability ของ Glisten นะ เขาสามารถวาร์ปได้ตราบใดที่ยังมีเพื่อนร่วมทีมอยู่ แค่นั้นก็ดูโกงแล้วนะ และยังมีการปั่นไวอีกต่างหาก ปั่นไวสุดๆ มันก็ต้องมีอะไรมาถ่วงสมดุลกันหน่อยไหมล่ะ พลังของชาวไซย่าน่ะไม่ใช่อะไรที่ใช้ได้ง่ายๆหรอกนะ ทุกคนฮะ เตรียมพร้อมกันหรือยัง รู้หลังจากนี้ใครจะอยู่ใครจะไป ไม่อาจทราบได้เลย ส่วนเป้าหมายของเราในวันนี้น่ะเหรอ 20 ชั้นเหมือนเดิม รอบนี้ขอพี่เราอยู่ด้วยนะ ร้าน Bew PaKorn ช็อปร้านขายสินค้าจากเกมดังๆมากมาย อย่าง Toilet Tower Defense ที่ขายในราคาที่แสนจะถูก ไม่ว่าจะเป็นเพชรหรือตัวละครต่างๆ ที่มีให้เลือกอย่างจุใจ รวดเร็วทันใจเหมาะกับสายเร่งรีบอย่างแน่นอน เพราะเขาจะทำการส่งผ่านจดหมายให้กับทุกคนในทันที ปลอดภัย หายห่วง ที่สำคัญยังมีสินค้าจากเกมอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Anime Defender และ Blox Fruits อีกด้วย สนใจคลิกลิงก์ด้านล่างและไปสมัครกันเลยนะฮะอุดหนุนกันเยอะๆล่ะ เขาจะได้สปอนเซอร์ผมยาวๆเยอะโอ้โหด้วยการที่มันปั่นเร็วอะนะอย่างน้อยเราว่าชั้นแรกๆที่มี4เครื่องอะไม่น่ามีปัญหาอะไรปะ มันวาร์ปกันทุแช่ทุแช่ แบบเนี้ยโอ้โหเขาจะชาวเสีย เยอะเอ๊ะมีตัวอะไรล่ะเนี่ยชั้นนี้รูโดเหรอฮะรูโดแต่ชั้นแรกเนี่ยนะที่ไหนอะอ๋อเจอแล้วเอ้าแล้วทำไมเราโดดเด่นนะเอาแล้ว โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ <laughs> อาชานี่ไงฮะความสามารถของแม่แวววาวมันดีตรงนี้แหละ ติดอย่างเดียวเลยคือ cooldown แค่นั้นเองก็จะนาน เอ้ามีคอสโมด้วยเหรอเดี๋ยวก่อนเฮ้ยมีการดักนะมีการดัก เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อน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 โอ้โดนก็ให้แล้วเราลืมดูไปเลยข้อเสียของเจ้าตัวนี้ stamina อันน้อยนิด กด shift เพลินไปหน่อยเนี่ย เสียรู้ไปเลยหนึ่งหัวใจ อ้าวโอ้โหนี่แหละจังหวะนี้แหละโอ้โหจังหวะบิงมีใครโดนแบบเราบ้างไหมมีปะหรือเราคนเดียวไม่มั้งมีนี่ไงเราขอปั่นหน่อยได้ไหมเราเสียวไงก็ไม่รู้อะ รีบเลยฮะโอ้ของเพื่อ stamina ยังชอบเลยไอ้เจ้าอิดนี่มันไม่เกี่ยวอะไรกับการปั่นใช่ปะ <laughs> ทำไมรู้สึกว่ามันปั่นช้าจังวะ อ้าวดูถูกเป็นไม่ได้เลยนะฮะทุกคนปั่นเสร็จกันหมดแล้วอะอ้าวมีคนโดนกัด เดี๋ยวนะมันมากระจุกกับตรงนี้กันหมดเลย เราว่าปะเนี่ย <laughs> เราว่าใช่เลยแหละเราเองก็รอเหมือนกัน นี่นะมันต้องใช้มี skill ทั้งทีไม่ใช้ได้ไงอ่ะนั่นเอาโดนกัดฟรีเลยไม่ใช้เหรออย่าบอกนะ cooldown ยังไม่เสร็จอะ10 9 8อ๋อ slow แต่ยังรอดอยู่นะฮะยังเหลือ8ใช่ไหมเนี่ยยังเหลือนะได้อะไร นี่ละกันเปิดเจอยา ฉันนี้จะเจอกับอะไร แม่แวววาวไง เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ทวิตเต็ดเด็ สี่เครื่องเท่านั้น มีตั้ง8คน มันน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ อุ้ย stamina เรา โอ้โห ไม่ดูไม่ได้เลยฮะ กดเพลินไปหน่อย เฮ้ย เดี๋ยวทางไหนกันนะ กุ้งปะเมื่อกี้กุ้งปะ อ๋อใช่เหลือเครื่องเดียว ไม่ได้ทำอะไรเลย อย่างน้อยก็ขอเก็บแคปซูลแล้วกันเงียบเงียบทำไม stamina มันใช้เยอะจังเลยนะ เอาเครื่องสุดท้ายอยู่ไหนอะฮะ อ๋อใครเห็นนะ stamina ยิงน้อยๆอยู่ ไว้เฮ้ยเฮ้ยหลบเลย ดื่มน้ำสักหน่อย เอามาอีก นิสัยเสียเหลือเกิน โอ้ my god มีคนยืนอยู่ตรงนั้น อยู่น้ำจังเลย เอือก เอือก เดินมาไหมรอบนี้ ไม่เดิน อ๋อรีบเสร็จแล้ว เฮ้ยชัวไม่ใช่เป็นไม่ได้ อ่ะ มันหายไปไหนหนึ่งคนวะ อ๋อร่างระเบิดไปตอนไหนไม่เห็นรู้เรื่องเลยอ่ะ ไม่ได้ยินเสียงอะไรด้วย อ้าว5ชั้นไฟดับ สงสัยเพราะอิทธิของแม่แวววาวสินะ นี่ขนาดมีกระจกกันเนี่ย ไฟหน้าไม่สว่างเท่าไหร่เลยนะฮะ ยายายานี่มีตรงนี้เครื่องหนึ่งอ่ะทุกคน ทุกคนเห็นกันไหมอ่ะ เราน่ะ ปั่นไว้ ต่อให้ชั้นนี้มันจะเป็น5เครื่องแล้วก็ตามเราก็ยังปั่นไว้ใช่ปะได้แหละ ตรงนี้ปั่นไวที่สุดในเกมแล้วนี่นา <laughs> อย่างเดียวคือ เอาใครโดนกัดอ่ะ มันโดดเด่นไปหน่อยฮะตัวนี้ เฮ้ย เราเห็นตอนนั้นเครื่องหนึ่งอ๋อจุดเขาจะโดดเด่น จุดตรงนี้มัน เสร็จแล้ว เอ้า เสร็จหมดเลยโอ้โหชั้นนี้ไวมาก ทุกคนทำงานอย่างดี ขอวาร์ปหน่อย เงียบ <laughs> แล้วชอบจังหวะนี้สุดๆแล้ว โอ้โห แล้วมากันทุกคน ไม่มีใครที่จะไม่ใช้ <laughs> อยู่ข้างหน้ายังใช้เลยฮะ เมื่อกี้เดินเอาก็ได้แท้ๆมียาไหม เออ ไม่มียาเลย หน้าแดนดี้เริ่มบึ้งแล้วฮะ เพราะเราบอกน้องๆไว้เสมอว่าแดนดี้ช็อปน่ะ เราซื้อกันแต่ยาเท่านั้นนะ สงสัยจะได้แดนดี้รัน แต่ไม่น่าหรอกนะ กระจกน่ะมันบาดปากได้นะ แดนดี้คงไม่ชอบ คงจะขายยาบ้างแหละ เอ้ยกุ้ง โอ้เข้าเลย bye bye โดนกันไปหนึ่งที ไปแล้ว นิสัยเสียนักนะ ชอบดักหน้าลิฟต์นิสัยเสียจริงๆ นี่แน่ เนอะอย่าทำอย่างนั้น อย่าทำแบบที่เราคิดอยู่ย่อไม่เอา ไม่ โอเค ไปดีมาดีนะกุ้ง เยอะกุ้งกลับมา กุ้งกลับมาฮะทุกคน กุ้งกลับมาแล้ว ยุบสเต็ปจู โดนแน่ คนนั้น โดนแน่ โดนแน่แน่เรียบร้อย ใครฮะ ใครฮะ มี3ตูนให้เลือกเลย เอาไปเลยอันหนึ่งหัวใจ เครื่องที่4 และเครื่องที่5อยู่ไหนวะ มีคนปั่นอยู่ไหมวะอ๋อมีบล็อกเทน โอ้นั่นปะอ๋อไม่ใช่ ไฟอะไรวะน่ะ เครื่องสุดท้ายมันจะนานไปแล้วนะ อ้าวเสร็จแล้ว ต้องใช้ฮะ มีต้องใช้ อย่าบอกนะเราใช้อ่ะ อันได้ เดี๋ยวเป็นตัวหลักให้ เอามาทุกคนวับมาเลย <laughs> ใช้สิ นานกะแล้วฮะ ไม่มีใครไม่อยากใช้ Oh no เจอกับตัวเองซะงั้น งั้นแบบนี้ก็เท่ากับครบ8แล้วสินะ เขาอยู่ไหนกันนะ เฮ้ยใครเห็นกุ้งเหรอเอาจริงไหมเนี่ยอุ้ยโหแล้วอยู่ตรงนี้ก็เต็มไปหมดเลยฮะมันเห็นนะมันเห็นแบบไกลมากอะอยู่ตรงนี้เขาอยู่นั่นเห็นได้ไงวะสายตาดีเกินไอแวววาวที่ไม่ใช่พวกเรามันอยู่ไหน ก่อนที่จะหาแวววาวเอาว่าตอนนี้ควรหาลิฟต์ก่อนปะเนี่ยใครซ่อมเครื่องสุดท้ายอยู่ซ่อมอยู่หรือเปล่าทุกคนมันอยู่นี่ stamina หมด เอ้า ระเบิดแล้ว มากันอย่างว่องไวเลยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วทำไมเราไม่เห็นไวขนาดนี้เลยอะ ทุกคนฮะมี skill ใช้เลยครับ <laughs> ไม่ได้แดกเลยมียาไหม มาแน่ๆโอกาสโดนงับสูงมากเลยเต็งโอ้เต็งๆทั้งหลายเหลือกี่หัวใจแล้วเนี่ย3 2 2 Oh my god ยังไม่มีเสียงอะไรแปลว่าแดนดี้ยังไม่โกรธอ้าวเจอเครื่องใกล้ๆพอดี งะมีคนโดนป๊อปปี้งับแงะยังนะฮะยังไม่ใช่เสียงสวรรค์เสียงสวรรค์คือเสียงระเบิดบุ้มอ่ะอันนี้เป็นแค่เสียงเล็กๆเหมือนขนมขบเคี้ยวออกแนวอาหารว่างยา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 เรียบร้อยขอ warp นะครับใครอยู่ข้างหน้าบ้าง วุ้ย เฮ้ยโอ้โห warp มาทีเกือบโดนงับเขาให้ยังไงอ่ะโอ้ย warp ไม่ดูเลยมีคนเฝ้าก็ไม่เปล่า โอ้มาทุกคนนะ ได้ยินเสียงกันไหม มันดักหน้าลิฟต์เลย ย่า มีแดนดี้กับแม่ไม่กวาดโอ้มีป๊อปปี้ด้วยเหรอชั้นนี้มี3ตัวเลยเหรอเฮ้ยอุ้ยอันนี้ตรงนี้มุมนี้น่าจะปลอดภัยในการปั่นอยู่นะนี่ไงถ้าแดนดี้มาแล้วก็ว่าไปหาคนนู้นนะฮะคำนวณมาแล้วอย่างดิบดี เฮ้ยเฮ้ยแดนดี้เดินทำไมอ่ะเดินไปไหนอ่ะ ไม่เห็นหรอมัน มันเห็นว่ะทุกคน ทุกคน ทุกคนฮะ มุมนี้น่าจะปลอดภัยในการปั่นอยู่นะมุมก็จะอับเลยเงี้ย จะเสร็จอยู่แล้วเชียวไอ้เครื่องเนี้ย <laughs> skill ก็กดใช้ไม่ได้อะเมื่อกี้มัน cooldown อะเหลือแค่ไม่กี่วิเองอะแดนดี้รีบเดินมาทำไมกลายเป็น CCTV อีกแล้ว <laughs> โอ้เอาวีเหรอ โอ้โหอยากเจอมากอะโอ้โหแล้วมันแต่ชั้นที่10เล่นแทบตายไม่เคยโผล่เลย ไปไหนวะน่ะวีอยู่นี่ไงเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันตามใครเอาโดนใครหนึ่งคนขอไปดูนะฮะใครวะใครวะคนนี้ไงเดี๋ยวเท่าไหร่เนี่ย1หัวใจทวน ซ่อนได้ไหม โอ้ยังรอดอยู่เฮ้ยชะไปตามใครวีตามใครเยอะคนไหนฮะคนไหนคนไหนคนนี้เหรอ เหลือเท่าไหร่เนี่ย2หัวใจงับไปสักหนึ่งอุ้ยมี smoke bomb เฮ้ยโคตรเท่เลยว่ะแต่ติด slow ก็เลยโดนบล็อกเทนเขาให้อย่าบอกนะโดนวีเฮียไม่มั้งอ่ะไม่เห็นโดนเลยเรียบร้อย <laughs> วีกินไปแล้วใครฮะใครเป็นอะไรต่อไปวีมาแล้วเอ้ยทำไมวีคนนี้มาขยันขันแข็งอย่างวะโอ้โหกำลังเสริมก็ตามมาเหมือนกันลุ้นกันไปลุ้นกันไปทุกคนอ่ะเพื่อนคนนี้เหลือแค่หัวใจเดียวนะอย่าพึ่ง slow 2ดาวเหลือบล็อกเทนเข้าให้สวนหน้าเขาไปทีนึงบล็อกเทนแม่งฉลาดแฮะบล็อกเทนมันดักอ่ะโอ้เหลือเครื่องสุดท้ายแล้วไอ้บล็อกเทนมาอีกแล้วว้าวเฮ้ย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 โดนไหมโดนไหมคนนี้เหลือหัวใจเดียวเท่านั้นเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้ามีใครหรือเปล่ามีลิฟต์ไงเร็วเร็วเร็วแต่ไม่น่าเอ้าโอ้โหหน้าลิฟต์เลย โอ้โหนี่ก็โดนอีกแล้วโอ้ทำไมทุกคนโดนชั้นนี้กันหมดเลยวะเฮ้ยเฮ้ยเอาโดนอีกแล้ววับแบบนี้เลยเหรอวีฮะวีไม่ได้เกณฑ์เหลือเท่าไหร่เหลือ4โคตรไวหลังจะผ่านพ้นวีในชั้นที่10ไปนะฮะในชั้นนี้สิ่งที่เขาต้องเจอกันก็คือ ไม่เจออะไรเลยเหรอชั้นเมื่อกี้ยังมันอยู่เลย ยัง <laughs> ได้แบบชั้นเมื่อกี้ ฮัลโหลฮะเจอใครครับ ยังไม่กวาดเหรอโอ้ยมันจะน่าเบื่อเกินไปนะ อุ้ยเราได้ยินเสียงขู่ฮะทุกคนเอาเดี๋ยวอันนี้จะโดนแล้วเนี่ย จริงปะนี่เจอหมาทำไมมันมาเห่าไวขนาดนั้นนะโอ้อยากเจอบ้างอะฮะเซ็งจังโอ้โดนเขาให้หนึ่งทีเลย หมาควบเหรอเอาควบคนนี้เอาไปโดน2ทีเต็มๆเขามียาโชคดีนะเราอะมีใครโดนหมาไล่ควบอีกไหมเอ้าคนนี้เงื้อเอ้าคนเดิมเลยเนี่ยฮะเงื้อเอ้าหลุดแล้วหลุดแล้วฮะหลุดแล้วไปโดนใครวะไปโดนคนนั้นโอ้โหคนนี้เขาว่าปะนี่ skill แต่เหมือนว่าเอ้ยโคตรเท่แต่เหมือนเพื่อนจะโดนแทนปะ <laughs> คนนี้เหลือหนึ่งหัวใจเท่านั้นเองเฮ้ยรอดไหม รอดไหมรอด ไม่รอดและเครื่องโอ้โหเหลือทั้ง4เครื่องนะ เฮ้ยแล้วหมามาอีกแล้วยังไม่อิ่มอีกเหรอทางนี้กินไปหลายกระจกแล้วนะบาดปากหมดแล้วมั้งเฮ้ยเดินมาทางนี้ ไม่นะ อย่าหันขวานะหรือจะหันซ้ายทางซ้ายก็มีเฮ้ยโอ้โหไปดูเลยฮะนี่อยู่นี่ ยุบฮึบ ปั๊บแต่เหมือนหมาจะรู้ทันงับเข้าให้พร้อมบล็อกเทนโดนใครไม่รู้รู้แค่ว่าซ้ำสอง <laughs> เอ้ยซ่อนอยู่ที่เดียวกันจะไหวเหรอหมาอยู่นั่นนะถ้าหมาหันมาทางนี้แล้วก็ไม่หันคนนี้เหลือหนึ่งหัวใจกำลังย่องมาปั่นเครื่องนี้อย่างเงียบๆนะฮะทุกอย่างเริ่มเงียบสงบแล้วฮะเอ้าไม่ใช่ว่ะบล็อกเทนมาว่ะอย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่า เฮ้ยเอ้ยลิฟต์อยู่นี่เอ้าเลี้ยวเลี้ยวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวรอดนะฮะพอพ้นหมาก็ไฟดับอะไรครับเนี่ยในตอนนี้นะฮะทุกคนเหลือแค่2แม่แววๆแล้วนะกันหนึ่งหัวใจกันทุกคนเลยฮะ แล้วมาอุดๆอยู่ตรงเนี้ย <laughs> เดี๋ยวเฮ้ยเรียบร้อยต้องมีการเสียสละหนึ่งเพื่อรอดหนึ่งเหรอเอาจริงไหมเนี่ยเหลือคนเดียวแล้วฮะ <laughs> ไม่ใช่ฮะโลกมันก็โหดร้ายแบบนี้แหละเมื่อกี้มันมุมอับจริงๆนะมันอยู่ตรงนั้น2คนนะฮะแล้วบวกกับแม่แก้วน้ำชาเดินเข้ามาพอดีอะยังไงก็ต้องโดนหนึ่งเฮ้ยแล้วมุมนี้อีกแล้วอย่าบอกนะอ๋อไม่ใช่ยังรอดอยู่แบบนี้ก็เท่ากับว่าแม่แวววาวของเราได้โดนพันธนาการ skill ไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะไม่สามารถกด F ได้แล้วเป็นเพียงตัวธรรมดาที่มี stamina 150 เอ้าเจอเครื่องแล้วแล้วบอกเลย stamina 150 บวกกับอิฐแดงเป็นอะไรที่ไม่พอจริงๆนะทุกคนใครไม่เชื่ออะลองได้นะจ๊ะ <laughs> ไปหมดแล้ว